สวัสดีค่ะ ลูกค้า อันนี้ชื่อพี่สายันเนาะพี่สายันมาออกรถกับเรานะคะ วันนี้เป็น Toyota p r i l a n e r 4 ประตูนะคะ 2.4 ตัว plus ด้วยตัวท็อปเนาะอันนี้ราคา 600,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าก็ไม่ดูคันไหนเลยก็มุ่งมั่นกับคันนี้แล้วลูกค้าอยู่ที่ไหนคะ
ราชบุรีครับ
อยู่ราชบุรีทำอาชีพอะไรคะ
ค้าขาย
ค้าขายเนาะก็วันนี้เป็นวันที่ลูกค้ารับรถเป็นเคสสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายของปี 2566 ด้วย ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะคันนี้ก็เป็นรถ4ประตูสำหรับครอบครัวนะคะ ลูกค้าถูกใจไหมคะคันนี้
ถูกใจครับ
ไปดูรถที่อื่นมากี่ที่แล้วคะ
ก็หลายที่นะครับ
หลายที่แล้วไม่ถูกใจใช่ไหมแล้วมาถูกใจคันนี้ ไม่ดูคันไหนเลยด้วยดูแต่คันนี้ ก็วันนี้ก็รีบนิดนึงเนาะลูกค้ามีอะไรจะฝากไหมคะ
ที่ไหนไม่ได้มาที่นี่ครับ
ใช่ค่ะ เพราะจัดหลายที่แล้วใช่ไหม
ครับผม
ไม่ประสบความสำเร็จเนาะแต่ที่นี่เราช่วยจนลูกค้าออกรถได้ รับรถกลับบ้านได้เลยเนาะนี่ก็สวยถูกใจตรงใจกับลูกค้าแล้วก็เห็นบอกว่าออกรถเสร็จปีใหม่พาครอบครัวไปเที่ยวด้วยเพราะว่าคันนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ จริงๆ เพราะว่าเคสเนี่ยมัน เป็นเคสพิเศษจริงๆ พิเศษสำหรับเซลล์นุ้ยเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆที่ลูกค้าไม่ทิ้งนะไม่ถอดใจซะก่อนเนาะอาชีพค้าขายเนาะค้าขายเปิดร้านขายอาหารป่า
ครับผม
นะอยู่ราชบุรีค่ะ ก็ออกง่ายไหมไม่ง่าย แต่ก็ไม่ยากเนาะ
ใช่ครับ
เอกสารไม่ได้ใช้อะไรเยอะเนาะ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนทั้งสองอย่าง
ก็ไม่
แล้วก็มีใบปิดสินเชื่อของรถมอเตอร์ไซค์ประมาณนี้ค่ะฝากร้านได้เลยนะคะ เป็นอาหารป่าเนาะอยู่ราชบุรี
ครับผม
ลูกค้าวันนี้ลูกค้าเอามาฝากด้วยโหเยอะต้องเป็น10ชุดฝากเซลล์ค่ะ วันนี้ มีทุกอย่างเลยอาหารป่าฝากร้านได้เลยค่ะ อยู่ตรงไหน
อยู่แถว
เนี่ยมองกล้องนิดนึงค่ะ
บ้านโป่ง
อยู่ราชบุรี
บ้านโป่งอยู่ตรงวัดท่าผา
ติดถนนเลยเนาะ
ครับ
คือเป็นชื่อร้านอะไรคะ
โอ้มันทุ่ง
ครัวบ้านทุ่งนะคะ ลูกค้าคนไหนที่อยู่แถวโซนราชบุรีนะคะ อยากทานอาหารรสชาติอร่อย เพราะว่าเซลล์ทานมาแล้วค่ะวันนี้ ก็ติดต่อที่พี่สายันได้เลยนะคะ ก็ search ไปใน Google ได้เลยนะคะว่าครัวบ้านทุ่งบ้านโป่งราชบุรีนะคะ
มันโป่งท่าผา
ก็จะเจอเลยเพราะว่าร้านเป็นร้านใหญ่ค่ะ แล้วก็ติดถนนเลยหาง่ายค่ะลูกค้าสนใจก็ไปอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ ก็สำหรับวันนี้เนาะขอบคุณมากสำหรับการไว้วางใจกับรถดีเดย์แล้วก็เซลล์นุ้ยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ ก็สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ลูกค้านะคะพี่สายันเนาะทำมาค้าขายให้เจริญรุ่งเรืองนะคะขอให้ลูกค้าเยอะๆนะคะ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
แล้วก็คันนี้ขอให้เป็นรถเฮงนำโชคนะคะแล้วก็มีความสุขปีใหม่นะคะ
ครับผม
ลูกค้าที่ ดูไลฟ์สดอยู่นะคะ ขอบคุณมากที่เคยสนับสนุนรถดีเดย์มาตลอด แล้วก็หวังว่าโอกาสต่อไปข้างหน้านะคะ อยากให้ฝากรถดีเดย์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าทุกท่านนะคะ มีปัญหาอะไรติดขัดตรงไหนทำอาชีพอะไร ถ้าคิดว่าไม่มั่นใจหรือว่าออกไม่ได้นะคะ ออกรถยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาคุยกันก่อนนะคะ ติดต่อที่เซลล์นุ้ยได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824489991 ได้ทุกวันเลยนะคะ ช่วงปีใหม่ของเราก็ไม่หยุดนะคะ เราเปิดทุกวัน ลูกค้าที่จะ walk in มาหน้าร้านสามารถมาได้เลยนะคะ มีเซลล์ดูแลอยู่ทุกวันเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนขอให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุขความเจริญในปีใหม่และปีต่อๆไปยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สวัสดีค่ะ